อ๋อฮะฮะอันนี้เป็นคนอ่างทองไหมฮะ อ๋อเยี่ยมเลยฮะได้ช่วยกัน
ท่านนายอำเภอสามโก้ สองร้อยหก รายครับ
นะตามข้อมูลที่เรามีอยู่ ว่าใครเดือดร้อนในช่วงสามปีเรามีข้อมูลอยู่นะฮะ บางอำเภออาจจะได้มากก็เป็นความร่วมมือนะครับกับทางภาคเอกชนโดยเฉพาะทางชมรมโรงสีข้าวของจังหวัดอ่างทองซึ่งมีอยู่สิบกว่าโรงนี้ซึ่งท่านได้ความอนุเคราะห์ จัดทำโครงการปันน้ำใจเนี่ยให้กับพี่น้องชาวอ่างทองที่เดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้โควิดเนี่ยเรามีข้อมูลเราใช้ข้อมูลฐานจาก ที พี แมป นะครับสามปีย้อนหลังไปว่าในแต่ละอำเภอทั้งเจ็ดอำเภอเนี่ยมีท่านใดบ้างที่เดือดร้อนแต่ว่าเนื่องจากข้าวสารก็มีจำนวนหนึ่งห้าพัน ห้าพันกิโลหรือว่าห้าตันเนี่ยเราก็แจกให้ครัวเรือนละสองกิโลนะครับโดยจะผ่านท่านอำเภอแต่ละอำเภอทั้งเจ็ดอำเภอเนี่ยไปมอบให้กับพี่น้องชาวอ่างทองก็ฝากพี่น้องชาวอ่างทองนะครับที่ตอนเดือดตอนนี้เดือดร้อนเนี่ยช่วยร่วมกันสู้นะครับแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการโดยเคร่งครัดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเว้นระยะห่างใส่หน้ากากล้างมือและข้าวสารสองกิโลนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่มีค่าทางจิตใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้สู้กันต่อนะครับสองกิโลนี้ผมเชื่อว่าสู้ได้ยังสู้ได้อีกครับ
ครับในส่วนของผู้ที่จะร่วมสนับสนุนหรือบริจาคสิ่งของให้กับทางจังหวัดไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนครับ
ครับตอนนี้ทางจังหวัดก็ได้เปิดศูนย์นะครับในเรื่องของ ผู้ที่มีน้ำใจนะครับมีแรงช่วยแรงมีของช่วยของมีเงินช่วยเงินเนี่ยเราเปิดศูนย์ในการรับบริจาคอยู่ที่ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดอ่างทองที่ศาลากลางจังหวัดฮะท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะสนับสนุนช่วยเหลือทั้งนี้ทั้งนั้นจังหวัดก็มีงบประมาณในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าท่านมีน้ำใจอยากจะนำสิ่งของที่จำเป็นที่ก็จะต้องใช้ในช่วงนี้มาเพิ่มเติมทางจังหวัดก็ยินดีนะครับแล้วก็จะตั้งศูนย์มีคณะกรรมการในการที่จะรับมอบของเป็นระบบครับ